สุภาพร ฤทธิพฤกษ์คว้ามง Miss Thailand International 2023 สวย smart มีเสน่ห์ตรงสเปคสาวงามยุคใหม่ ตลอดเดือนที่ผ่านมาการประกวด Miss Thailand International 2023 ที่เข้มข้น ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการนางงามของเมืองไทย ผ่านกิจกรรมที่ทันสมัยและหลากหลาย ที่ประกาศความเป็นไทยยุคใหม่ให้โลกรู้อย่างแท้จริง และในวันนี้การประกวดได้เดินทางมาถึงรอบตัดสิน และขานชื่อสุภาพร ฤทธิพฤกษ์หมายเลข 5 สาวจากจังหวัดลำพูน สาวไทยหนึ่งเดียวที่คว้าใจกรรมการและกองเชียร์ด้วยความสวย smart และมีเสน่ห์ตรงปกความงามสไตล์อินเตอร์ทุกประการ เตรียมไปคว้ามง Miss International 2023 ระดับโลกต่อ ณ ประเทศญี่ปุ่นในเดือนตุลาคม 2566 นี้ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ตราตรึงใจกับงาน The Coronation Night การประกวดรอบ final ของเวที Miss Thailand International 2023 การประชันความงาม และความเก่งของหญิงงามระดับโลกในประเทศไทย ซึ่งจัดโดยคุณกุ้งปวีณาบำรุงรส ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ERM Thailand ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PB99 และ National Director of Miss Thailand International 2023 ผู้ถือลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ภายใต้คอนเซปต์ Dare to Change the World แค่คุณกล้า โลกก็เปลี่ยน เพื่อค้นหาต้นแบบสุภาพสตรียุคใหม่ที่กล้าคิดกล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสมัยใหม่ และความเป็นไทยได้อย่างลงตัว วินาทีตื่นเต้นกลับมาอีกครั้งเมื่อพิธีกรประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบ 3 คนสุดท้าย เพื่อประชันกันอีกครั้งในรอบตอบคำถามตัดสิน เพื่อให้แต่ละคนได้แสดงความทัศนคติ สุดเฉียบ และแล้วก็เป็นไปตามคาด สาวยุคใหม่ที่เก่งแบบสมบูรณ์แบบ ผู้คว้าตำแหน่ง Miss Thailand International 2023 ได้แก่สุภาพร ฤทธิพฤกษ์หมายเลข 5 สาวเหนือจากจังหวัดลำพูนค่ะ
บ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ <laughs> เหมือนมันแบบเพิ่งเสร็จใหม่ๆ แล้วก็ได้ลงมาสัมภาษณ์กับพี่ๆทุกคนเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่าตัวโบเองไม่เคยได้รับรางวัลแบบชนะเลิศระดับประเทศ ก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่ความพยายามของเราอะค่ะ ตลอดมันไม่ใช่แค่1เดือนที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าโบเตรียมตัวมาเหมือนกับนานมากๆเลยค่ะ ที่จะมาลงเวทีนี้เพราะว่าตั้งใจมากๆค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้รับมงแล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนค่ะที่เห็นศักยภาพของโบว่าโบสามารถเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าแข่งขัน Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่นได้ แล้วก็ขอขอบคุณทีมหัวเมืองเหนือของโบทุกคนเลยค่ะ พี่หนุ่ม พี่โย พี่บ๊อบบี้ แล้วก็ทีมหัวเมืองเหนือ ทีมเชียงใหม่ แล้วก็เพื่อนๆแฟนคลับอีกมากมาย คือถ้าให้บอกตอนนี้ก็ไม่หมดค่ะ เพราะเยอะมากๆ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรไหมคะที่จะไปประกวดที่ ญี่ปุ่น
ค่ะแน่นอนว่าจะต้องเตรียมตัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปพูดคุยกับทีมของกอง Miss Thailand International ว่าเราควรที่จะปรับตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเพิ่มให้โบเนี่ยไปเป็นตัวแทนที่ไปเข้าแข่งขัน Miss International แต่ว่าส่วนตัวโบเองก็จะเตรียมพร้อมด้านกายแล้วก็ใจให้พร้อมที่สุดที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเราค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งสาววันนี้ น้องโรสรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ โรตั้งใจมาประกวดเวทีนี้มากนะคะ ยอมรับว่าเสียดายค่ะ แต่ว่าไม่เสียใจแน่นอน ก็จะเชียร์พี่โบนะคะ ให้ถึงมง Miss International ให้ได้ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ ที่ได้มายืนบนเวทีนี้ ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าต่างๆ มากมายเนี่ย แต่พวกเราทั้ง 13 คนก็ผ่านกันไปได้ แล้วก็ทำให้เวทีนี้นะคะ ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะ
อีกหนึ่งสาวนะคะ รู้สึกไงบ้างคะลูก
รู้สึกยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบโอ้เรามาอยู่top 3แล้วตอนเนี้ยเราก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกคนเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ปาย แล้วก็ถึงจะเสียใจแต่ก็ move on ต่อไปค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะ support น้องไปถึงมงที่ 2 Miss International ค่ะ
ค่ะอ่ะแน่นอนว่าวันนี้อะเรารับมงแล้วเราอยากจะฝากอะไรให้กับแม่ๆแฟนนางงามหรือว่าพี่ๆหลายๆคนที่แบบเขาเชียร์เรามาตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นโบขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้โบ โบได้อ่านทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ กดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะร่วมแรงร่วมใจที่จะเชียร์โบ บางคนก็ติดตามโบมาตั้งแต่ปี 2017 โบอยากบอกว่าวันนี้โบทำได้แล้วนะคะ โบได้เป็น Miss Thailand International แล้ว ก็ขอให้แฟนนางงามทุกคนนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้โบต่อไปจนไปถึงเวที Miss International แล้วโบจะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Okay, how you feel now?
Oh, I feel so excited to see the ladies performing on stage.
อ่า
ตื่นเต้น
You say something.
Thai fan.
อ่า
คือไทยแฟนคลับ
Yes.
Thai fan, you say something.
สวัสดีค่ะ Thailand.
เย้
Finally, I am here meeting all of you and also being part of Paweena's beautiful pageant today.
Thank you.
And I so look forward to see all the girls performing. And yeah, I'm just so happy to be here.
Jasmine, do you have the plan? You have the plan. How many days you stay at the Thailand?
I will stay here until the 5th. And then
How
5 days.
That's a Friday?
Yes.
Until the 5th. And then I'll go back to Germany first.
Wow, you welcome.
If you want to meet her again, you have to follow her to Japan.
Wow.
นะ ไปนะ ตามไปดู
Today I go back there, sure.
Oh, really?
ใครอยากถามอะไรบ้าง
อยากถามไปบอกคนถามไปก้มถามนิดนึงงาน
จ้ะ
หลังจากงานวันนี้
เห็นแล้ว เห็นเมื่อวาน พามาดูเมื่อวาน
Do you meet another lady? Another contestant?
Yes, yesterday at the general rehearsal, I've met some of the contestants already.
And I think she has a hard choice to make today because all of them are really beautiful and are really friendly.
That's right.
So I think, yeah, you will have a hard choice today.
Yes.
<laughs>
Yes, I think that in this time, she is looking you. Please you tell something for her, please. Please you tell and talk something for lady, please.
So, to everyone who's watching and to everyone who is competing in beauty pageants, just never give up and always try to do your best because eventually it will come back to you.
คุณก็เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เจอกับ
เออ
กุ้งขานิดนึงค่ะ
จัสมิน
อุ๊ยน่ารักเขาน่ารัก ขนมสวยน่ารัก
แล้วอย่าง เขาเห็นผู้เข้าประกวดแล้วเขาว่าไงบ้างครับคุณกุ้ง
เขาบอกสวยหลายคนที่กุ้งบอกอะที่มาจากกองแม่นี่ก็คนคนนี้แล้วก็กอง
ค่ะ
MI ใหญ่เขาบอกว่าสวยหลายคน
ค่ะ วันนี้เขาร่วมเป็นกรรมการด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเขาทางกองใหญ่เขาจะไม่ให้ตัดสินแต่ละประเทศ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิด
อ๋อ
conflict แต่ก็เป็น
อ๋อ
VIP guest แล้วก็มอบมง
ค่ะ ค่ะอ่ะคุณกุ้งฝากเวทีหน่อยแล้วกันเพราะวันนี้จะมีคนมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ตื่นเต้นไปกับน้องนะคะ แล้วก็เวที Miss International เนี่ยก็อย่างที่ทราบก็เป็นเวทีเก่าแก่ 63 ปีแล้วก็เป็นเวทีที่เลอค่าเวทีหนึ่งนะคะ กุ้งก็ตั้งใจ กุ้งมีความตั้งใจมาก ๆ ที่จะทำเวทีนี้ให้เป็นเกียรติประวัติและก็ชื่อเสียงที่ดีให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็ฝากให้กำลังใจกุ้ง แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ ช่วยเชียร์ด้วยนะคะ